บ่ฮู้ว่าเว้าหยังเพราะว่าบ่ได้เปิดเสียงอยู่บ้านป้าล้วน ไปย้านเลารำคาญเสียงก็ปิดเสียง ก็จิ้มคุยกันไปจั่งซี้นะ ป้าก็สิไปทั้งเช้าทั้งแลงแล้วก็ กลางวันก็ไปไปเบิ่ง หาข้าวหาน้ำป้อนแหม กินข้าวก็บ่ได้ดอก กินข้าวต้ม กินน้ำข้าวว่าง่ายง่ายกินข้าวบ่ได้ ก็ต้มข้าวเอาน้ำให้เลาซดเอา พอเลาได้ มีแนวอยู่ในกระเพาะ แต่น้ำยังกลืนบ่ลงเนาะ กลืนคองักคอแงก ก็รอแต่มื้อละพี่น้องบัดนี้ก็คันหาเลาไปจากก็ป้าก็สิได้ยากยาวเลยเดะ เลาบ่ได้อยู่นำ รักษาสุขภาพด้วยนะคะยายทิพย์ว่า รถใหญ่เอาไปเอาหมู่ข้อย ขี่มอไซค์ไปตลาด แม่นจั่งมีหม้องจอด เราก็เอาจั่งเอามอเตอร์ไซค์ซาเล้งเข้าไปจั่งซี้ก็ไปจอดหน้าร้านผักเลย คือคือป้าเคยไลฟ์สดให้เบิ่งนั่นล่ะ จอดแล้วก็ซื้อย่างนั่นแป๊บเดียวขึ้นมาใส่รถบัดนี้เราก็ขี่รถเข้าไปเอาของแห้งอยู่ร้านก็มาเมือเลยมันก็ง่าย Hello my friend thank you so much ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไลฟ์ที่สิบเอ็ดนะคะแม่นฝรั่งอังกฤษบ่นี่ Hello good morning แม่นบ่น้อ แม่นบ่แม่นก็เว้าไปล่ะเนาะยายทิพย์ <laughs> เจ้าน้อยป้าก็สิลงไลฟ์เด้อ อันนี้มาให้น้องวิทูลน้องพระเดชก็ไปให้แล้วเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ เอาเพื่อนใหม่ก็ไปให้เพิ่นก่อนเนาะเพราะว่ามันย้านบ่ได้ไปหากัน เพิ่นบ่ทันเคยเข้ามาเนาะ อันนี้ก็ เพื่อนเก่าเราก็เห็นกันอยู่ซุมื้อก็ค่อยไปเลี้ยงให้เอา เลี้ยงงัวเลี้ยงมอ <laughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงงัว คันว่าเลี้ยงแนวนั้นปฏิว่าผิดอีกล่ะ ก็เลยก็ติยาก Thank you so much. Welcome to Thailand. I love you. แม่นแม่นจ้ะแม่นป้าล้วน จักเราสิอยู่นำได้จักมื้อแหมเอ่อน้องอ้อม บัดนี้ก็ ช่วงนี้เราก็เจาะข้าวเจาะน้ำบ่ค่อยลงเลากลืนบ่ได้เลย ได้ได้ประมาณช้อนสองช้อนจั่งซี้แหม ช้อนสองช้อนกับหางช้อนปลายช้อนนั่นล่ะ เมื่อวานก็ไปถามว่า ได้กินข้าวบ่มีแรงก็เลยว่าจั่งซี้เออเพิ่นว่า เพิ่นก็ตอบรับได้แหน่นิดหน่อยแต่ว่าคนนั้นก็พอซาบๆนี่ล่ะ อืมงานผูกตักบาตร หนักแล้วจ้ะหนักแล้ว
ย่าเราถ้ากลับ
ฮะ
เราจะกลับ
<coughs> หนักแล้ว รอแต่มื้อว่าซั่นเถาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่พี่น้องซุผู้ซุคนเดี๋ยวขายของแป๊บหนึ่งก่อน
ตัดของผมอยู่
กลับมาทำเพลงของเราแล้วตัวพี่ มันเหลือหมดแล้ว
ถือกากไว้เรื่องมื้อนี้ อย่าว่าเด้อพี่น้อง
มือนั่นกะ ใส่หาเก็บกากมามันกะลางแล้วค่อยลองเลือกมากินไป กินสิบ่
อันนั้น เขามาซื้อของห้างเขาก็หยิบกักคนไปนำเบิดเอาเบิด
เอามาเหลือเนาะ เอาไปอันเดียวเท่านั้นกินไปกินมามันได้สงสารพอแล้ว
คือมาซื้อของห้างเลยเอาขวดเอา หยิบเอากักไปอยู่ในเตียงพุ่นเลย
เอาสิไปมันแล้ว
เออ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ Hello Good morning I love you บ่ว่าท่านได้คุยกันเลยกับน้องเอ็ดป้าก็บ่ได้เข้าไปหา <laughs> ช่วงใดว่างก็ได้เข้าช่วงใดบ่ว่างก็บ่ได้เข้าก็บ่เห็น บ่ได้เข้าไปเลย ก็ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่ม เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลา จักหน่อยนี่ก็วิววิวว่านี่ แจ้งแล้ว สิได้ทอดลูกชิ้นขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณยายทิพย์ขอบคุณน้องอ้อมอ้อมขอบคุณน้องยายเล็กคนงาม ขอบคุณน้องพเดชขอบคุณน้องวิทูลขอบคุณน้อง <coughs> บ่าวศักดิ์บ่าวศักดิ์นี่มาทักทายคำเดียวหายเย็นจีรีไปทางไหนเนาะ